แน่
มาหญิงมาหญิงมากินก่อน หญิงมากินก่อนค่ะ ขวัญกินด้วยบอก
ก่อนกินกล้วย
ต้องกิน ขวัญเอาอันนี้ก็ได้ ขวัญ
เออกินมันแก้ว
เอาแย่กี่ได้อ่ะ ไม่ฟัน
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับ
ฟันเอาอ้อยด้วยเหรอ
อ่ะวันนี้นะครับ ใส่ชุดใหม่นะครับ
ฟันเอาอ้อยด้วยเหรอ
อ่ะชุดของคุณแม่จียอนนะครับผมนะครับนี่สดสดร้อนๆนะครับเพิ่งมานะครับเพิ่งเสร็จนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> ขาใส่ไม่ได้นะครับใส่ขายังไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าน้องดีด <laughs> ดีดดีดขาหลังนะครับ อ่ะขนาดพ่อควานยังดีดนะครับผมนี่ อ่ะไม่รู้จะ ต้องให้ทำวิธียังไงนะครับผม <coughs> ก็เพิ่งมานะครับผมนะครับ <laughs> เราถ่ายให้ดูเลยนะครับผมนี่ อ่ะเพิ่งมานะครับ ชุดเพิ่งเสร็จนะครับ
เพลงชุดนะ แล้วเซนจู มันกินเยอะขนาด
ว่างานวะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้ปานฝันใส่ชุดใหม่นะครับนี่ชุดออกงานนะครับผมนี่ อ่ะน่าจะมี แม่หญิงน่าจะมีแบบนี้บ้างนะครับผม <laughs> เพราะว่าแม่หญิงยังไม่มีเลยนะครับผมถ้าตัด ชุดเดียวกันน่าจะสวยนะครับผมนะครับแพ็คคู่นะครับผม น่าจะสวยนะครับ นี่นะครับผม อ่ะถ้ากลางวันน่าจะสวยกว่านี้นะครับผมเพราะว่าถ้ามีแดดออกมานะครับก็สีจะสดใสกว่านี้นะครับผม อันนี้กลางคืนนะครับผม <laughs> อันนี้กลางคืนนะครับ
หมดแล้วนะคะผลไม้รวดเร็วทันใจมาก
ไอ้ตัวมันในบาทไหมดำ ไอ้ตัวมันในควันในบาท แน่นบ่
นะขวัญห้าขวัญขวัญ ไป
เออดอกกี่เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อ่ะวันนี้มาดูชุดน้องปานฝันนะครับ ชุดใหม่นะครับ ของคุณแม่จียอนนะครับ ตัดให้น้องปานฝันนะครับ แต่เหลือแม่สมหญิงนะครับ <laughs> คุณแม่จียอนน่าจะตัดให้อีกนะครับ ผมนะครับแพ็คคู่เลยนะครับ อ่ะเพื่อจะได้กลมกลืนนะครับ ผมนะครับ เพื่อจะได้กลมกลืนนะครับ เวลา อ่าเดินนะครับ เดินไปเที่ยวนะครับ อ่าเราจะใส่แพ็คคู่นะครับ อ่ะแม่กับลูกนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ น่าจะเข้ากันได้นะครับ ผม อ่ะน่าจะสวยนะครับ ผม
ฝั่งกัน
นี่นะครับ โอ้สวยมากเลยนะครับ ผมอ่ะพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาน้องออกเดินนะครับ นี่ใส่ชุดนี้แล้วนะครับแน่น้ำแอบพี่
เดินได้เดินได้เอา
แน่ <coughs> ปะ ชินกิดกิดอะไรบาท
ไอ้บ้านมันได้
อืมได้ยุบมาได้ เออละฮะละจะหาเนาะไอ้ปืดไอ้มึงฮะ อ่ะ อ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดีคนดู
ชุดสวยนะครับ ออกแบบได้สวยนะครับผมนะครับได้สวย
ได้เลยนะสวยมากเป็นสาวอินเดียเลยนะคะ <laughs> สวยใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะคนดูทั้งแปดท่านเลยนะคะสวัสดีแม่ๆนะคะพี่ทุกทุกท่านเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะเวลาน่าจะประมาณแปดโมงเช้านะคะเดี๋ยวเราจะแต่งชุดนี้นะคะไปส่งพี่ยอดกันนะคะน่าจะใส่ขาน้องได้ด้วยนะคะพรุ่งนี้สี่ข้างเลยนะคะ มาดูว่าสาวน้อยเราจะเหนื่อยหรือเปล่า น่าไม่น่าจะเหนื่อยนะคะควานต่างหากนะที่จะเหนื่อย
กินอ้อยนะครับ <coughs>
นับเพลงนับหนึ่งเลย
แน่
น่ารักมากๆเลยหนูปานขวัญนะคะสวัสดีพี่สมจิตนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคนดูทั้งเจ็ดท่านนะคะสวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ
กินอ้อยนะครับผมแม่แม่ซี
ใจนะคะเป็นกำลังใจให้น้องขวัญกันได้นะคะ
นี่ถ้าพ่อควานออกจาก
สวัสดีสภานะคะทักทายกัน
อ่าที่อยู่ที่กินของน้องนะครับ
ได้นะคะ
น้องก็จะนอนเลยนะครับ ถ้าใส่ชุดนานไม่ได้นะครับ น้องจะแกล้ง อ่าเหมือนจะแกล้งง่วงนะครับผม นี่พ่อควานอยู่ข้างในนะครับ ก็เลยไม่กล้าแกล้งง่วงนะครับผม แต่ <coughs> แต่เดินบ่อยนะครับ เดินที่จะถอดนะครับ
ต้องเดินแล้วนะคะไม่ใช่อะไรนะคะจะหาที่นอนนะคะจะล้มตัวนอนนะคะน้องไม่อยากใส่ชุดนะ ต้องต้องพาเดินอย่างเดียวนะคะถึงชุดจะอยู่ได้นานนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านนะคะสวัสดีคนดูที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะสวัสดีคนดูเก้าท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ชิตาพรนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าปานขวัญสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีคนดูสิบท่านค่ะแชร์ให้แล้วนะจ๊ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องปานนะคะขอบคุณแม่ๆนะคะพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ
น่น่ทำไร
อย่าลืมมานะคะส่งกำลังใจพูดคุยกันได้นะคะแม่ขานะคะก็มาพูดคุยกับครอบครัวของน้องปานขวัญได้นะคะคนก็อย่าลืมมาส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ
<coughs> ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
เช้านะคะเดี๋ยวเราจะ ดูนะคะ
กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆของน้องปานขวัญนะครับ สวัสดีครับ ชุดเพิ่งมานะครับ เราก็เลยถ่ายนะ <laughs> ไปเลย ไปโน่นเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ถ้าไม่มีพ่อควานอยู่ข้างในนี่จะจะล้มตัวนอนนะคะ